สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับปอจากเพจ LazyBear อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Crimson Heart นะครับ โดยเกมนี้นะครับเพิ่งเปิด Open Beta ให้ได้เล่นกันนะครับ ตอนเช้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเกมนี้นะฮะเริ่มต้นมาเนี่ยเรามีโค้ดแจกทั้งหมด สิบเอ็ด โค้ดด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละโค้ดเนี่ยแจกเยอะมากเลยนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยสามารถเปิดกาชาได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบเลยทีเดียวนะครับ และอีกอย่างนะครับ เมื่อเรากดเปิด summon ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ในเกมเนี่ยยังจะมี quest อีกนะครับ เห็นไหมฮะ อัญเชิญ ห้า ครั้งได้รับกาชาเพิ่มอีก สอง ใบ อัญเชิญ สิบ ครั้งก็ได้เพิ่มมาอีก ยี่สิบ ครั้ง ห้าสิบ ครั้ง หนึ่งร้อย ครั้ง เห็นไหมครับ แถมแจก เอส เอส อาร์ ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารวมๆแล้วนะครับ เอ่อ ไม่ถึงไม่ถึง สิบห้า นาทีเนี่ยคุณสามารถเปิดกาชาได้ถึง สองร้อย นะครับ เกิน สองร้อย เลยนะครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค เริ่มนะครับ เรากดที่โบนัสนะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ กดที่โค้ดเปิดใช้ ตรงนี้นะฮะ จากนั้นใส่โค้ดเลยครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด โค้ดนะครับ เริ่มต้นนะ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดใน description ด้านล่างด้วยนะครับ เผื่อใครจะก๊อปไปนะครับ เดี๋ยวแต่นี้ผมจะกรอกให้ดูเลยนะครับ โดยโค้ดแรกนะครับ CH0000 สี่ ตัวนะครับ กดรับได้เลยครับ น่าเห็นไหมฮะ โค้ดแรกก็ สิบ ใบกาชาแล้วนะครับ โค้ดที่สองนะครับ CH0001 ครับ อ่า โค้ดที่สามครับ CH0002 โค้ดที่สี่ครับ CH0003 น่าเห็นไหมได้กาชาอีกแล้วนะครับ โค้ดต่อไปนะครับ CH0004 ครับ โค้ดต่อไปนะครับ CH0005 ครับ อ่า โค้ดต่อไป CH0006 ครับ แล้วก็ถึง ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับผม อ่า นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนโค้ดกันนะครับ เป็นโค้ด delaygift นะครับ delaygift นะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับว่าสะกดไม่ถูกอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ใน description ไปก๊อปได้เลยนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็จะมีอีก สาม โค้ดนะครับ pregift หนึ่ง ครับ โอ้กาชา ยี่สิบ นะ pregift สอง ครับ แล้วก็ pregift สาม ครับ โอเคฮะ เพชรเยอะนะครับ เพชรนี้ก็ใช้เปิดกาชาได้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราได้กาชาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ไปที่ขั้นสูง ได้กาชาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งเลยนะครับผม แล้วก็เพชรอีก แปดพัน นะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อเราเปิดครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย เราออกไปกดรับ quest ข้างนอกด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะได้กาชาเพิ่มอีก แล้วเราก็กดเปิดได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกาชากันให้ดูเลยนะครับ ขอข้ามแอนิเมชันเนาะ ไปครับ เปิดมาครับ โอ้ อันนี้ตัว ตัวนี้เป็นตัวบังคับนะครับ roll แรกเนี่ย ทุกคนจะได้ตัวนี้หมดนะครับ ได้เป็น เอส เอส อาร์ นะ ตัวแรกนะครับ ไป roll ที่สอง หุ้ย สองตัว อะไรอะ โอ เอส อาร์ นะ เอส เอส อาร์ ธาตุมืดนะครับ เอานะครับ เอา เกมนี้นะครับ มืดแสงนี่คือดีนะครับ ดีเลยนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ ได้ ได้ธาตุมืดมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ นี่ roll ที่ สามสิบ เนาะ โอ้ เอส อาร์ นะครับ
あまり早く行かないで。
โอ้ เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ จี จี Titan นะครับ ไปกันต่อครับ เราเปิดทีเดียวรวดเดียวไปเลยนะครับ ต้นเกม โอ เอส อาร์ อีกแล้วนะ ไป เอส อาร์ อีกแล้วนะครับ ไปกันต่อฮะ เอาให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อื้อหือ เอส อาร์ รัวๆ ขอแสงมืดหน่อยได้ไหม แสงมืดหน่อยดิ เอ้า อะไรอ่ะ
私はミリア。
อื้อหือเป็น
覚えておいて。
เอส เอส อาร์ ก็จริงนี่ครับ เป็นธาตุนี้นะฮะ ไม่ใช่แสงมืดนะครับ อีก ห้าสิบ โลนะครับ ไป โอ้โห เราไปกันเร็วๆเลยนะฮะ เพราะมันมีให้เปิดเยอะมากนะครับ อื้อหือ เอส อาร์ อีกแล้ว มา โอ้โห ตัวเดิมสามรอบ จะเกลือทุกเกมจริงๆเหรอเพื่อน ไปต่อนะครับ เอส เอส อาร์ มา อืม มีเลียนะฮะ ตัวเดิมเลยนะครับ โอ้โห ไปต่อครับ เป็นไง โอ้ เอส อาร์ โอ้โห อันนี้ถือว่าดวงซวยนะ อันนี้คือร้อยครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะ ผมได้ เอส อาร์ น้อยมากเลยอ่ะ ไหนดูดิ ไหนขอดู เอส อาร์ ที่ได้หน่อยนะครับ หนึ่ง สอง เอ้ย หนึ่งตัวนะครับ ท่านี้ สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวนะครับ แสงไม่มีเลย เมื่อมีหนึ่งตัว หกตัวนะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบ โล ผมได้ เอส เอส อาร์ หกตัว นะ อื้อหือ แสงมืดออกตัวเดียวเองนะครับ นะ อ่ะ จากนั้นนะครับ ไปรับ ไปรับที่ตรงนี้นะฮะ ฉลองเปิดเซิร์ฟ กดเข้าไปครับ กดรับเลยครับ เห็นไหมครับ โห ได้ตั๋วสุ่มเพียบนะครับ กดรับไปเรื่อยๆครับ อ่า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครบสองร้อยครั้งใช่ไหม ก็ได้มาอีกยี่สิบใบเห็นปะ เนี่ยอีกแปดสิบโลครบสองร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ได้อีกยี่สิบใบละนะครับ ได้มาเปิดให้หมดเลยครับเกมนี้ อัญเชิญต่อครับ แสงมืดไหม
私の矢は外れたことがない。
โอ้โห เป็นพืชนะ ไปต่อครับ โอ้โห เอส อาร์ ไปอีกครับ อือหือ เอส อาร์ อีกแล้วนะครับ
かけていた
โอ้โห
新しい命。
โอ้ยท้อแท้ อ่ะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตอนนี้กี่โลละ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบโลเลยนะครับ เป็นไง นะ ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องใช้เพชรหรือว่าอะไรเลยนะครับ แค่เติมโค้ดแล้วก็กดเปิดแล้วก็กดรับกิจกรรมนะครับ ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบโลไปฟรีๆเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ